ค่ะมาพบกันกับครูอุ้มนะคะสำหรับครูอุ้มในวันนี้นะคะ ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ครูอุ้มนะคะ เคยไปร้องเรียนบริษัทหนึ่งนะคะ ที่ทำลักษณะเกี่ยวกับขายของเกินราคาโฆษณาเกินจริง แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับทำเหมือนกับระดมทุนอะไรลักษณะมานี้นะคะ แต่ว่ามีสินค้ามาอ้างเพื่อที่กันกฎหมาย กันพรบฉ้อโกงแค่นั้นนะคะ ทีนี้นะคะสิ่งที่ครูอุ้มเมื่อร้องเรียนไปแล้วครูอุ้มได้ feedback อะไรบ้างแน่นอนนะคะครูอุ้มก็จะได้ความกดดันอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วเขาก็จะปั่นกระแสว่าปั่นกระแสให้คนที่รู้จักเรานะคะ หรือคนที่ทั่วๆไปที่บางทีเนี่ยเขาไม่รู้จักเราหรอกนะคะ แต่ว่าเขาก็จะสร้างสถานการณ์แล้วก็พูดประมาณว่าเออคุณจะเชื่อใครระหว่าง ระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จอย่างเขา ก็คือเขามีของหรูหรา ของหรูหราเนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะ นะคะ กับคนที่ ยังทำงานกินเงินเดือนอะไรลักษณะมานี้ รายได้ไม่มั่นคงอะไรลักษณะมานี้ คุณจะเชื่อใคร อันนี้เป็นจุด หนึ่งที่นะคะที่บางทีเนี่ยกระแสสังคมมันเจือจางนะคะ เวลาที่เราไปเจอ บริษัทไหนที่ ทำผิดกฎหมายทางด้านการระดมเงินจากประชาชนอะไรลักษณะมานี้ แล้วมันเจือจางไป มันเจือจางไปเพราะจางไปในกระแสสังคมนะคะ เพราะว่ากระแสสังคมใหม่ๆเนี่ยก็จะ ติดตามนะคะว่าเออบริษัทนี้ฉ้อโกงอะไรยังไงพอนานๆไปนะคะมันก็จะเจือจางลง เพราะว่าเขาก็จะมีคำพูดว่าคุณจะเชื่อใครระหว่าง กลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จอย่างเขามีเงินอย่างเขากับ คนที่ไม่ค่อยไม่ได้มีรายได้ที่แน่นอน แล้วก็กินเงินเดือนมนุษย์เงินเดือนธรรมดาอะไรลักษณะมานี้นะคะซึ่งสังคมไทยก็ปลูกฝังให้เราแบบเดินตามหรือว่าเชื่อตามคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วจะประสบความสำเร็จจะปลูกฝังให้เชื่อนะคะ ตามคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จตามใช่ไหมคะทีนี้นะคะมันก็จะมีทั้งคนที่ ได้ได้ของดีนะคะได้ของดีได้ของหรูหรานะเราก็ตัดสินไปแล้วว่าเขาประสบความสำเร็จแต่บางทีวิธีการของเขานะมันอาจจะทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนนะคะทำความทุกข์ร้อนให้กับคนอื่นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องพิจารณาดูเองนะคะว่า เรานะจะสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม หรือว่าเราจะทำมาหากินโดยสุจริตตรงไปตรงมานะคะสำหรับสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ครูอุ้มนะคะได้รับนะคะแล้วก็กระแส feedback ค่อนข้างแย่ขนาดนั้นนะคะแล้วก็ สิ่งที่เราได้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือข้อหาอิจฉา ที่จริงเราไม่เคยอิจฉาใครนะคะถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราจะได้นะคะต้องเป็นสิ่งที่เรานะคะเป็นผู้ให้ด้วยนะคะมันถึงจะ ทำให้เราภาคภูมิใจนะคะในสิ่งที่เรา ได้ได้รับเงินมาหรือได้ค่าตอบแทนมาอะไรลักษณะมานี้นะคะโดยที่บางทีเนี่ย เขาอาจจะได้เงินเงินเยอะนะคะแต่ว่าถ้าได้มาด้วยความหลอกลวงหรือว่าได้มาบนความทุกข์ร้อนของคนอื่นอะไรลักษณะมานี้นะคะเราก็ไม่เคยอิจฉาคนที่ทำแบบนั้นนะคะ อันนี้คุณจะเชื่อใครนะคุณก็ตัดสินใจเอาเองนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ